สวัสดี สวัสดีของวันที่2 คริสตศักราช2524 2024ครับ กับวันที่2วันนี้เรายังไม่มีอะไรมา ออเดอร์กันอยู่เลยครับพอดีเปรี้ยวๆกัน ปากป้อนไม่ค่อยติมตีกัน ช่วงวันหยุดปีใหม่ รับสภาพกันแต่ละคน ก็ตรงนี้งานก็ต้อง เดินไปนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเลยวันที่2ก็รายงานตามความเป็นจริงกันนะครับผม ก็ยอดคนของเราวันนี้ เท่าเดิม ก็ไม่รู้ไปได้เนาะไม่รู้ไปนี่
กัน
ก็ไปตามสภาพ ไปตามกำลัง ก็ไม่รู้ยิงฟ้าการห้อง เพิ่มเติมห้องลูกค้า ห้องที่ร่อง ห้องนอน นะ เดี๋ยวผมรายงานข้างนอกเลยกัน ตะกี้อ่านปิดเพลงละ เราตกลิขสิทธิ์เพลง เหมือนก่อนจริงนะลิขสิทธิ์เพลง ก็ผมเองงาน ระบบสุขาภิบาลครับตอนนี้ถ้า ระบบสุขาภิบาลก็ไปแล้ว 80-70% อ่ะ งานปรับดินข้างล่างเตรียมพระเจ้าห้อง ที่6-7จะล้างนะครับ นี่กับเราได้ปรับรวมกันแล้ววะ อุปสรรคข้างหลังมันยุ่งเนี่ย ยุ่งไม่รู้จักยี่ห้อเลย ยุ่งมาก เดี๋ยวผมพาไปเลยนะคิดว่าจัดหลังนะ มันเกณฑ์ยังทำงานอยู่เลย จัดหลังนี้ก็ ทำแรก ช่วง ก่อน สิ้นปีไปอีกนึง จังก็ไม่ได้ขึ้นบอกอยู่ สองสามคน ถึงเลยก็เขาทำอยู่ จังหลัง นี่ประตู นี่ก็คือหยิกยุง มา ก็ยังคงกลางตรงนี้เลยตอนลำติง อันนี้ห้อง 4 5 6 7นั่นที่กำลังเมนเดี๋ยวก็จะมาจำลงมานี้ติดมิเตอร์นอก ล่างบาน พาไปเลยอีกจุด อีกจุดก็ แบบงานซี่เลย งานรีโนเวท งานซี่ กองข้ามมาแล้ว เบืองข้ามมาแล้ว นี่อะไรไปลุกบังนี่
เรียกว่าไว้นะ บุญ
อ๋อ นี่
ไอ้อันไอ้ป้า
อ๋อเป็นฟ้า
ครับ
เราจะฟ้าที่บา
ที่บ้านนี่ก็คือกวากเว้นนั่นแหละใช่ไหม
มัน อีกลังนึงครับ งานรีโนเวทงานตาที่อย่างเดียวจะไปลุก
กับสถานที่โอ้มั่ง
อันนั้นบอลนะแม่แมน
จอมเสมมั่งบางส่วน
บอลตำเป้
ครับ ซ่อมเซมทาสีใหม่
ไหนว่ารับงานมาก คนเก่าคนนึงมาพามาทางนี้แหละ พามาเลยก็ว่าจังไปไหนมัก เนี่ย
ได้เลยครับ ยังประตูหลังครับผม
ยังประตูหลังอย่างเดียว
ครับ
อย่างเยอะเลย
มี จังใหญ่ในงานที่
นี่อย่างเยอะ สนใจไหม
ผมเดี๋ยวยังคอนเทนต์ที่เอาได้
ใหญ่
ไอ้นั่งสั่งเดียวกัน
เนี่ย ที่อย่างเดียวไอ้วัด
จะบอกว่าน้องครับ
อ๋อไปไหนอ่ะ
ไปไหนยัง
อันนี้งานไอ้บาน เหมือนเต็มเลย บานเก่ากับเจ้ากล้องบานเจ้ากล้องเลย สวัสดีปีใหม่ครับพี่ บัตรเราข้างในไม่ตาย
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่
ไม่ เนี่ย นี่ตึงไก่จ่าตัวนี้นี่เราไอ้ตัวมัดก้อยตัวมัดเลย
ครับ
ฮะ
ครับผม
ถึงตัวมัดมันยังใจไหมมันไม่โยเลย
ไม่อยู่เลยครับ
จริงเหรอ
ครับ
ที่อะไรอะไรมันตุ่มไหมมันนี่ ที่ไหม
ไม่เนี่ย
เครื่องอะไรนะ
เกินทะลุมั้ง
หืม
ตะกี้
นี่มันอะไร มันก็มาเครื่องอะไรนะ
เกินตะกี้นะนี่เกินทะลุเลยเป็นที่ท้อย
มันมีเข้มเหรอ
ครับ
มีเด้อ
มีเดี๋ยวถ้าเราเห็นนี้
มันเชี่ยอะไรไหมมันตุ่มมันนี่ มันบอกไหมว่าบอกไอ้ปีไว้ไง
บอก ได้
นี่ครับ นี่ชัดแล้วใช่บัตรชัดแล้วไหม
ใช่ครับ
ตึงหลังนี้ได้เลยนี่
ยังเก็บอะไรเนี่ยที่
ก็ตัวเจ้าทุกวันเนี่ยเลย ก็เป็นบานจันเดียวจันบนนะ นี่พี่มอนนี่เกลืองอะไรพี่มอน นี่ก็ มันปังแล้วมันตกไหม มันปังแล้ว มันปังแล้ว เออแปลกจัง โอเคนะครับผม โทมัสนึกว่าไม่มีใครใจเป็นนะวะ โทมัสนึกว่ามันไม่มีใครใจเป็นนะวะตึงเลยมันตั้งไว้เดี๋ยววะ เออในเครื่องไงมันนึกว่าใกล้ใจไม่เป็นเอาอ่ะ ถึงมันตุ่ม
มันนึกไม่เอาติดโตเราไว้กัน
ฮะ
มันทำโตของเราไม่ไปหลอกโตไปไม่ได้ โตโตบี
เออ แต่ถ้ามันเอาไปก็มันกระจายได้
ได้นะ
มันต่อได้
เราไปรู้เวนเตอร์
อืม โอเคนะครับผมพบกันใหม่วันที่3